ลำไปแล้วหัวใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปแล้วหัวใจ
บ่าวเอ Channel มาแล้วครับ
หลานสาว
สวัสดีบีพี่น้องทุกทุกคนครับ
ไปห่าง
เตรียมนะครับ พี่น้องเตรียมแล้ว
เป็นดึก
เย็นนี้เขาดาวนะครับ
เจ้า
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผม
แน่นอน
ครับ เตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วครับผม
น้อง
เครื่องเสียงก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ
หลานสาวเจ้าภาพน้ำนี่
เชื่อ มาแดงครับมาแดงเจอกัน อ่ามาเด้อพี่น้องเด้อมาแดง มามวนน้ำกันครับ ลงเครื่องเสียงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ออเดอร์หกออเดอร์หก สุดสองคูณสอง
ที่บางแคค่ะ
นี่นะครับสถานที่ นี่นะครับสถานที่เขาดาวมาแดงครับ มาครับมาครับพี่น้องเข้าดาวกันมาแดง
ไปตามบังหงที่บ้านนาของเรา
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเครื่องเสียงเนาะ
กระเป๋าใบหน้าให้มาแม่แม่แม่เรา
เนี่ย ครับเครื่องเสียง จะมี จะมี power ตัวหนึ่งครับ ผมเด่นโมโนครับเบส แล้วก็ อี คิว ตัวนี้ใส่ครับเบสอย่างเดียวครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ ปลั๊กไฟ ไม้ลอย พี อาร์ plus ยู เอ็ม สิบหก ครับพี่น้อง แล้วก็จะมี power mix ตัวหนึ่งครับ ครับ power mix นี่ครับ อันนี้คือเสียงกลาง ผมจะใส่ power mix ครับ เสียงกลาง ตัวนี้แห้งครับ power mix ตัวนี้ สามารถครับสองคูณสองได้ แต่ว่า ผมใส่ครับเสียงกลาง ทางเดียว นี่ครับ เนี่ย power ตัวเดียว ตัวนี้ผม เอาเป็น ตัวนี้ผมเป็นโมโนครับ เด่นโมโน คือ เบสอย่างเดียว ผมขับเบสอย่างเดียวครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีโน้ตบุ๊กเอาไว้ลองคาราโอเกะมาแรงครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ครับมีแต่ขี้ฝุ่น เปิดปีละเทือสองเทือครับ เปิดแต่ปีใหม่กับสงกรานต์เนี่ยนะครับบ่าวเอได้มาบ้าน ก็ได้เปิด เปิด ม่วนเฮฮาปาร์ตี้นะครับบ่ได้ไปรับจ้างเลยครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องเสียงบ้านๆครับ เป็นสถานที่ เนี่ย สถานที่มาได้นี่ครับ น้ำแข็งก็เตรียมเรียบร้อยครับพี่น้อง ย่า
ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร
มาแดงครับมาแดง
จดหมายคนมีด้อยปลมเอวกลมไม่รักพี่จะรักใคร อุตส่าห์นั่งเขียนด้วยความพักเพียรรักนางล้นใจหนึ่งเดือนนั่งเขียนหนึ่งใบบาดใจแนบมาสามซอง
โอ้ดัง พื้นที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้เอา ก้อนเฟืองมา ไว้นั่งเนาะนี่เอามาได้สามก้อน เดี๋ยวผมจะเอามาอีกอยู่
ไม่แค่ไม่ตอบจดหมายหากดอกแดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักพี่ชาย
มาครับพี่น้องมา มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นำกันครับ
จดหมายสามซองครับฝากพี่ตอนน้องในช่วงนี้ให้ม่วนได้ซื้อน้ำกันครับ
เฮียเฮีย วันนี้บ่ค่อยมีปานใดเด้
มาเด้อพี่น้องเด้อมาแดง
มีแต่ตกปกอยู่บัดนี้
เดี๋ยวจะเปิดคาราโอเกะให้ผู้เฒ่าร้องเพลงมาแดง นี่ครับสถานที่มาแดง
สุดจานประหลัดบอก งามหลายบ่ควายบอก เห็นแล้ว
ไปพี่น้อง ให้เบิ่ง
อยากหยอกอยากตอกอยากตองมาจองห้องใจงามคักงามโหดงามเหลือฉันให้ลงเสือในรูปโลไปสุดจัดคนนี้จัดไปทางไปแฟนไปแอดเลยแอดเลยเมยเมยบอก
เนาะ สุดสองคูณสองออเดอร์หก
บอกซื้อทับทิมกรอบ อยากนัดเปิ้นนั้นจักรอกเจ้าตอบเจ้าตอบก็โอเคได้พ่อนาเจ้าอีหลีมาคือเป็นผู้จังซี่นี่เธอใคร
อ๋อ น้องเองทับทิมกอกไงคะอะกอกไงอะกอกไงพี่รอนานไหมน้องเพิ่งมา
ถ้าผัวเมืองคือตัวกันคักแท้นอ
นี่พี่น้อง
ลองแต่งตัวมา
อันนี้ผมจะเด่นโมโนเนาะ ผมจะต่อเป็นระบบโมโน เนี่ย ผมจะพ่วงกันนี่ เสียงกลาง คือตัวนี้สิไป power mix ครับ ส่วนเบส นี่ครับเบส ตู้เบสสองตู้นี่ ผมจะไปเข้า power power ครับ power ครับเบสอย่างเดียว ส่วนเสียงกลางผมจะเอา power mix ครับ ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งใหม่ เนี่ย สายดำสองเส้นนี่ครับนี่คือผมขับเบส ผมต่อเป็นระบบโมโนครับ ส่วน power mix นี่ครับ power mix power mix ผมขับเสียงกลาง นี่ครับ เส้นสีแดงเสียงกลาง ต่อแบบบ้านๆนี่นะครับพี่น้อง เนี่ย เอามาเปิดปีละเทือสองเทือ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนไฟ ไฟไม่แห้งครับ Power Mix แปด Channel อันนี้ Channel หนึ่ง หนึ่งสองผมจะไปต่อ ต่อไม้ไม่ร้อยครับ ไม่ร้อยตัวเนี้ย โปรพัด ยู เอ็ม สิบหก มีหนุ่มบกตัวหนึ่งเนาะไปผู้เฒ่าลองคาราโอเกะ นี่ครับ กับประมาณนี้นะครับพี่น้อง สุดเครื่องเสียง ไม่ได้ ออกรับงานท่าไหนหรอกครับ เปิดเด่นอยู่บ้าน ผู้เฒ่าร้องคาราโอเกะ ย่าม เบิดเทศกาลกะเก็บเข้าห้องนะครับ ไม่ได้ไปออกรับจ้างทางไหน มาแดงผมก็สีดังนี่แหละครับ ดังขี้ ดังขี้ไอ้คาราโอเกะให้ผู้เฒ่าเพิ่นร้องเนาะมาแดง ประมาณนี้ครับ Power Power Microtech ครับ Power Microtech Microtech เอ วี สี่พัน ยู เอส บี คือผมจะใช้ระบบบิตนะครับ คือข้าง L นี่คือ สามารถออกได้ทั้ง ซ้ายขวาครับ เพราะว่าผมเล่นระบบโมโน ก็ ปรับ ถูกปรับผิดนะครับ ปรับมั่วไปเลย <laughs> ว่าเป็นมืออาชีพเนาะพี่น้องเนาะ คือ ใจมันรักใจมันรัก เอาไว้ผู้เฒ่าร้องเพลง เวลาลงมาบ้านเทศกาล ปีใหม่สงกรานต์ นอกจากนั้นก็เก็บไว้ในห้องนะครับ พี่น้องไม่ได้ไปออกรับงาน ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง ตู้ลำโพงรอบหนึ่ง
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยครับระวังรถนะพี่น้องระวังรถเด้อ ดูรถด้วยนะครับ เดี๋ยวเพิ่นเอาดากไปกินเนี่ย โทใครจะไปเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋วและแจ๋วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันมาน้องเอ้ยมามันเอามาตอนสามสิบ โชว์แม่แก้มสองยิ้มสามสิบดูสิยังสวย
สกอตดีปีใหม่ ให้สกอตดูแลคนสำคัญตลอดปี
เอาละครับพี่น้อง
มีสุขภาพดีตลอดไป
เดี๋ยวมาแดง บ่าวเอไทยเมืองใหม่นะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ